And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับเป็นช่องที่ผมทำขึ้นเพื่อจะรีวิวนักเตะนอกเหนือจากช่อง bomzaghi4 เป็นช่องหลักนะครับผมเพราะว่าลงช่องนั้นอาจจะไม่ทันแล้วก็ถ้าจะเล่นเต็มๆด้วยเนี่ยคือมันใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูนักเตะที่อยู่ในแพ็คของ Manchester City Club Selection นะครับรอบวันจันทร์นะครับเป็นตัวที่ผมเนี่ยผิดหวังนะน่าจะเหมือนกับหลายๆคนเลยแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีร่างที่อยู่ในแพ็คของทีมชาติสเปนเนี่ยตันถึง 99เนี่ยนะครับผมกำลังพูดถึงโรดี้นะครับกลางรับร่างนี้ตันแค่ 97 นะครับแต่ไม่เป็นไรบางคนก็อาจจะยังไม่มีร่างทีมชาติบางคนอาจจะยังไม่มีร่าง 98 นะครับแต่บางคนเปิดได้ร่างนี้เหมือนผมเนี่ย ID นี้เนี่ยผมทำ Full City ไว้นะค่อยๆเริ่มทำ Full City ก็เปิดได้ร่างนี้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องอัพร่างนี้ใช้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ร่างที่เก่งที่สุดแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีร่างเก่งที่สุดไว้ใน ID นะครับเพราะฉะนั้นอัพไปแนวทางให้ดูแล้วเรามาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับร่างเก่าๆมันต่างจากร่างเก่ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวดูจุดเด่นด้อยของโรดี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะทำเวลตันก่อนนะครับเพิ่ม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 ประมาณนี้นะฮะใช้ไอเทมประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูแนวทางการอัพนะครับผมขอเปรียบเทียบโรดี้ร่างนี้นะครับกับร่างอื่นๆให้ดูก่อนนิดนึงครับโรดี้ในเกมตอนนี้เนี่ยจะมีร่างพิเศษออกมาแล้วนี่เป็นร่างที่7นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีร่างที่ตัน 99 ร่างทีมชาติสเปนสูงสุดนะครับก็คือร่างนี้นะ 99 เลยนะครับใครซื้อไว้ก็แจ่มแมวแววับนะครับมันจะมีร่างที่เป็นเซนเตอร์ด้วยนะร่างตำแหน่งเซนเตอร์สไตล์บิวอัพด้วยนะครับบางคนอาจจะเก็บไว้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับหน้าจอเราอาจจะเปรียบเทียบได้แค่ 4 ร่างนะครับผมขอเปรียบเทียบกับร่างทีมชาติสเปนที่ค่าพลัง 99 ร่างที่ 1 นะครับแล้วล่าสุดนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีร่าง Player of the Week ออกมาด้วยนะครับเปรียบเทียบกับร่างนั้นด้วยแล้วก็ร่าง Club Selection ของเก่านะครับเมื่อประมาณเดือนตุลาคมนะครับผมอ่ะสี่ร่างนี้ละกันนะครับแน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับร่างทีมชาติสเปนร่างที่2นะครับผมค่าพลังตัน 99 เลยนะครับอันนั้นคือค่าพลัง Overall สูงสุดนะครับเราดูที่ไส้ในนะฮะทั้ง 4 ร่างนี้เนี่ยเป็น Anchorman เหมือนกันเลยนะครับ DMF เหมือนกันเลยแน่นอนถ้าเป็นตัว Player of the Week การ์ดเขียวเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวรับนะฮะเกมจะใส่ค่าพลังเกมรุกมาให้พอสมควรนะครับมันจะกลับกันนะครับเห็นไหมสีแดงๆแป๊ดๆเนี่ยร่างที่ 3 ร่าง Player of the Week การ์ดเขียวเนี่ยจะดีกว่าในเรื่องของการครองบอลการเติมเกมรุกอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าเราข้ามไปเลยฮะเพราะว่าไอ้การ์ดเขียวมันจะแปลกๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของการจ่ายบอลมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับสำหรับกลางรับ Anchorman นะการจ่ายบอลเนี่ยเท่ากันเลยนะ 86 83 อันนี้คือเราเปรียบเทียบแบบกด auto ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะร่างใหม่ล่าสุดนี้ด้อยกว่าร่างอื่นๆทั้งหมดนะครับการเลี้ยงบอลด้วยการจ่ายบอลด้วยการจบสกอร์ด้วยนะครับแต่การจบสกอร์เราไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ยิงแรงนะยิงแรงก็ยิงเบากว่าตัวอื่นด้วยนะเตะแรงเตะเบา มันไม่ใช่เรื่องของการยิงอย่างเดียวนะเรื่องของการจ่ายบอลด้วยนะครับ kicking power ยิงเบากว่าร่างอื่นด้วย มงก็ด้อยกว่าร่าง Player of the Week ด้วยนะครับดุดันก็น้อยกว่าร่างทีมชาติสเปน แน่นอนฮะเราโฟกัสที่เกมรับนะครับ คุณดูที่ความดุดันร่างทีมชาติสเปน 94 Defensive Awareness นะครับ 89 เลยแล้วเราอัพปรับให้มันเป็น 90 ได้ด้วยนะครับ Tackling การเข้าปะทะบอล 94 เลย เด่นกว่าเยอะเลยนะ speed ก็แรงกว่า โอ้โห ดีกว่าทุกอย่างครับร่างทีมชาติสเปนดีกว่าทุกอย่างเลย แต่ว่าร่างใหม่ของเราเนี่ยจะเด่นกว่าร่างอื่นๆ เรื่องหนึ่งนะครับก็คือความแข็ง Physical Contact 86 นะฮะร่างอื่นเนี่ยก็ 80กลาง80 ต้นๆนะ 83 84 นะครับร่างใหม่นี้แข็งกว่าร่างอื่นนะแต่ว่าเกมรับด้อยกว่าร่างทีมชาติสเปนนะครับจัมก็ด้อยกว่านิดนึงนะฮะความอึดก็ด้อยกว่านิดนึงนะครับ Defensive Engagement ก็ด้อยกว่านะครับ <laughs> เห็นไหมจาก 99 เป็น 97 ไง skill ก็เหมือนกันนะครับ skill มีความเหมือนกันนะครับมีต่างกันนิดหน่อยกับร่างของ Player of the Week นะครับผมพอเราได้เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าบางคนที่มีร่างเก่าๆอยู่นะครับผมเป็นยังไงจะอัพดีไหมถ้าสมมุติเปิดได้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะด้อยกว่านะครับเกมรับจะด้อยกว่านะครับโดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับร่างทีมชาติสเปนที่ตัน 99 เกมรับด้อยกว่าเยอะเลย แต่ว่าร่างนี้จะได้แข็งที่สุดนะครับคือเป็นร่างที่แข็งที่สุดแข็งแกร่งที่สุดผมได้ความหนาเอาไว้กระแทกนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับบางคนไม่ได้มีร่างที่ดีที่สุดไงอย่างผมไอดีนี้ผมก็ได้ร่างนี้ผมก็ต้องใช้ร่างนี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมาดูแนวทางการอัพนะครับกด auto นำทางไปก่อนนะครับป้าถ้ากด auto นำทางเราจะได้ 95 นะฮะจับลงทีมโดโบนัสก็จะเป็น 97 นะร่างนี้ทำได้ 97 สูงสุดอย่างที่บอกไปนะครับจริงๆร่างนี้มันสามารถเอา point ไปแบกค่าทีมได้นะครับคุณอาจจะลด passing นะฮะหรือว่าอาจจะลด dribbling ก็ได้นะครับก็ได้ 97 กันนะครับแล้วก็เอาไปอัพค่าทีมนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมดูข้างในแล้วนะครับมันเป็นร่างที่เกมรับด้อยกว่าร่างอื่นก็จริงนะฮะแต่ว่าผมอยากที่จะปรับปรุงเกมรับให้มันรับแน่นขึ้นนะครับผมจะตัดเรื่องของการครองบอลการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลออกให้หมดเลยนะผมจะเน้นรับจ๋าเลยนะฮะอยากจะได้เกมรับพอๆกับร่างทีมชาติสเปนมันอาจจะไม่ถึงร่างทีมชาติสเปนแต่ก็ใกล้เคียงให้ใกล้เคียงเข้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเสียสละนะครับผมจะลดนี่เลย passing นะครับปึ๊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 บผมจะลดออกให้หมดเลยนะครับผม low pass เหลือ 81 นะแล้วก็ dribbling นะครับปึ๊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 บลดออกให้หมดเลยนะฮะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับคิดว่ามันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่จุดเด่นของโรดี้อยู่แล้วนะครับมันจะมีเปลี่ยนสีนิดนึงเรื่องของ lofted pass นะครับผมเป็นสีส้มไม่เป็นไรเสียสละนิดนึงนะครับ lower body strength นะครับรูป stat เนี่ยเราคงไว้ที่ 4 นะฮะมันคือเรื่องของ speed kicking power นะครับแล้วก็ความอึด stamina นะฮะเอาไว้ที่4 point นะครับสิ่งที่ผมจะเพิ่มอันแรกก็คือ aerial strength นะครับอากาศยานนะกระโดดนะครับผมจาก 4 เป็น 5 ปุ๊บนะฮะจัมเนี่ยตอนแรกถ้าเกิดเราไม่เพิ่มเลยมันจะเป็นสีแดงแป๊ดนะครับผมว่ากลางรับเนี่ยมันต้องมีจังหวะที่ขึ้นโหม่งสู้กับกองหน้าอยู่แล้ว จังหวะที่ประตูของฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจุดพลุมาแบบจับบอลแล้วจุดพลุมาเตะโด่งมาใช่ปะตัวที่จะขึ้นสู้กับกองหน้าของคู่แข่งครับก็คือกลางรับนะครับกลางรับจะขึ้นสู้กับหน้าเป้า เพื่อจะเก็บลูกที่ประตูเตะโด่งมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นจัม 69 สีแดงแป๊ดผมว่ามันน้อยไปนะเราเพิ่มนิดนึงนะครับเพิ่มเป็น70 แล้วเราก็จะได้ความแข็งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับมันคือค่าพลังเดียวกันนะครับ Physical Contact จาก 86 เป็น 87 นะครับมันทำไม่ได้ถึง 90 นะแล้วก็อย่าลืมนะอย่างที่บอกไปร่างนี้เป็นร่างที่แข็งที่สุดนะครับหนาที่สุดของโรดี้ทุกร่างเลยนะครับดีกว่าอย่างเดียวอะ <laughs> อย่างอื่นด้อยกว่าเขา <laughs> อ่ะปรับ Aerial Strength เป็น 5 นะครับ ได้ Jumping เป็น 70 สีส้มนะครับ แล้วก็ได้ Physical Contact เป็น 87 นะครับ แล้วเหลือ point อีก 6 point นะครับ ยัด Defending ไปเลยครับทุกคน Defending เนี่ย ตอนนี้ Defensive Awareness นะครับ 86 Tackling เข้าปะทะบอล 88 เดี๋ยวเราจะทำ Tackling เข้าปะทะบอลให้เป็น 90 สีเขียวเข้มนะครับ ใกล้เคียงกับร่างทีมชาติสเปนเลยนะครับ ความดุดัน 92 นะฮะ Defensive Engagement นะครับ ช่วยเกมรับ 90 สีเขียวเข้มตอนนี้ 2 นะครับ เราใส่ Defending เป็น 12 ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเราจะได้ Tackling นะครับ เข้าปะทะบอลเป็น 90 สีเขียวเข้มอีกหนึ่งอย่างนะครับผม เสียดายที่ Defensive Awareness เนี่ย มันทำไม่ได้มากกว่านี้นะครับ เราจะได้ Overall อยู่ที่ 94 นะครับ จับลงทีมโรมานัสก็จะเป็น 97 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ คือเราจะต้องเสียสละ Passing กับ Dribbling ออกนะครับ เพื่อไปเพิ่มเกมรับนั่นเองนะครับ ผมว่า Anchorman DMF สายรับเนี่ย ผมคิดว่าเราเน้นเกมรับไว้ก่อนนะครับ อันไหนที่มันไม่ได้ด้อยจนเกินไปก็ยังพอรับได้อยู่นะครับ เราลด Passing ออกไป ลด Dribbling ออกไป มันก็ยังอยู่ในทรงที่สามารถเล่นได้สำหรับ DMF เนี่ยมันไม่ได้ครองบอลอะไรเยอะอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อาจจะไม่ได้จ่ายบอลอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นผสานกับตัว Orchestrator หรือตัว Playmaker เนี่ย เอาไว้เป็นตัวดักบอลเก็บบอลทำลายจังหวะคู่แข่งไว้ยืนตั้งหลักไม่ให้หลุดตำแหน่งนะฮะสำหรับ DMF สาย Anchorman แบบนี้นะครับ ส่วนการออกบอลจ่ายบอลยาวอะไรพวกนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตัวรุกไปนะครับ ประมาณนี้ดีกว่า อันนี้คือแนวทางสำหรับผมนะ แต่บางคนอาจจะไปปรับอีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ มันก็สามารถปรับได้หลากหลายวิธีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าปรับแบบนี้เราจะไม่สามารถเอา point ไปแบกค่าทีมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกด auto แล้วคุณลดอะไรบางอย่าง1 point อย่างเช่น passing หรือ dribbling คุณก็จะสามารถเอา1 point ไปอัพค่าทีมได้อย่างที่ผมกดให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองนะครับผมพยายามให้เข้าใจทุกมุมมองเพื่อเปลี่ยนแนวทางตัวเลือกแล้วกันนะครับผมไปเลยเปิบตามนี้นะครับ 94 นะฮะ จับลงทีมโรโมนัสก็จะเป็น 97 แบบนี้นะครับดูข้างในคร่าวๆนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับผมสูง 191 ได้จ้ำมาเป็น 70 สีส้มก็โอเคแล้วล่ะนะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับตายเป็น Anchorman นะฮะยืน DMF ได้ CMF ได้นะครับแต่ร่างนี้ยืนเซนเตอร์ไม่ได้นะมันจะมีร่างหนึ่งที่ยืนเซนเตอร์ได้นะครับเกมรุก 64 น้อยๆเป็นดีนะฮะน้อยน้อยที่สุดเป็นดีนะครับสำหรับเกมรุกของสายเกมรับนะครับ ball control dribbling tight possession เราไม่ได้เพิ่มเลยนะฮะก็คงไว้ที่ 80 71 83 แล้วก็ส่งบอล passing ก็เหมือนกันเราไม่ได้เพิ่มเลยนะฮะ 81 78 นะครับ heading เราเพิ่มเป็น 78 นะครับแล้วก็เพิ่มจัมป์เป็น 70 สีส้มใช่ปะเนี่ยสวยอยู่ที่เกมรับนะครับก็ถือว่าสวยแล้วนะแต่ก็ไม่ได้สวยเท่าร่างทีมชาติสเปนนะฮะแต่ก็ดีที่สุดแล้วสำหรับเกมรับร่างนี้นะ 88 90 94 92 นะครับดุดันดีที่สุดนะ 94 นะครับเตะแรง 87 จัมป์70 เราได้เป็นสีส้มนะฮะแล้วก็ความแข็งก็ร่างนี้แข็งที่สุดนะครับแข็งแกร่งที่สุด 87 นะฮะความอึด 87 สำหรับ Anchorman ไม่ค่อยได้วิ่งอยู่แล้วนะครับ ผมว่า 87 นี่คือยืนระยะได้ตลอดเกมแน่นอนนะครับ โอเค skill นะครับผมก็มี pattern คล้ายๆกับร่างอื่นนะ มี Sole Control นะ1 skill skill ครองบอลนะครับ แล้วก็มี skill ยิงมาด้วยนะ Rising Shot เติมขึ้นไปยิง skill ทำชิ่ง one touch pass through passing นะครับ weighted pass low weighted pass โอ้ skill จ่ายบอลก็เยอะเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเป็น Anchorman นะครับ เป็นตัวที่มี skill สนับสนุนในการจ่ายบอลทำชิ่ง แทงทะลุช่อง วางบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำหรือว่าจ่ายบอลเลียดแม่นยำ4 skill สำคัญเลยนะครับแล้วมี skill เกมรับอย่าง man marking นะ skill ประกบ interception นะครับ skill เข้าปะทะบอลนะครับแล้วก็มี skill aerial superiority นะครับเป็น skill ที่เพิ่มโอกาสในการเอาชนะลูกกลางอากาศด้วยนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกันสำหรับกลางรับสาย Anchorman นะครับเอาไว้ดักลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูหรือว่าลูกจุดพลุจากประตูนั่นเองและที่สำคัญ Fighting Spirit นะครับต้องเล่นได้ดีต้องยังมีความนิ่งในภาวะกดดัน หรือในภาวะที่ stamina หมดนั่นเองครับผมประมาณนี้ฮะสำหรับโรดี้นะครับร่าง Club Selection ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่ะโอเคฮะ ID นี้ผมมีแจ็คกิลิสด้วยนะครับผมเปิดได้แจ็คกิลิสด้วยแต่ว่าแจ็คกิลิสร่างใหม่นี้มัน90ร่างที่ผมเคยมีเนี่ย97นะครับผมเป็น Player of the Week นะครับแล้วก็ร่าง Club Selection เนี่ยตัน 96 นะครับผมถ้าอยากจะให้รีวิว ถ้าอยากจะให้สอนแนวทางการอัพแจ็คกิลิสหรือว่าอาคันจีหรือตัวอื่นนะฮะที่ยังไม่ได้ทำให้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับผมเชื่อว่าช่องนี้ทำขึ้นเนี่ยจะ
Seen a lot of change,
ทำให้เรามีตัวเลือกในการดูแนวทางการอัพมากขึ้นนะฮะถึงแม้ว่า
been through a lot of pain.
อาจจะไม่ได้รีวิวเต็มๆแบบเล่นให้ดูนะ
Things are not the same
ครับแต่ก็เป็น
as they were a year ago.
ตัวเลือกให้ทุกคนได้นะครับผมโอเคนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืม
But all will be okay.
กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไป
I move on each and every day.
ก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิว
The past is where it stays,
เวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.